รวดเร็ว ชัดเจน รอบด้าน เข้าถึงทุกพื้นที่ กับเรา ซี เค News
เราไปกันที่จังหวัดนครราชสีมาหนุ่มลาวพลาดท่าถูกเครื่องปั่นอาหารสัตว์ดึงขากางเกงดูดขาเข้าไปในเครื่องปั่นจนขาขาดจนลากกระเด็นออกมาจากเครื่องหน่วยกู้ภัยสว่างวิชาปากช่องได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุคนถูกเครื่องปั่นอาหารสัตว์ปั่นขาขาดบริเวณบ้านหนองกระทุ่มตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาที่เกิดเหตุพบร่างชายหนึ่งรายอายุประมาณสี่สิบสามปีเป็นแรงงานชาวลาวถูกเครื่องปั่นอาหารสัตว์ปั่นกางเกงเข้าไปและดึงขาเข้าไปจนทำให้ขาท่อนล่างซ้ายขาดนอนร้องครวญครางทีมแพทย์จากโรงพยาบาลปากช่องนานาจึงได้รีบเข้าทำการช่วยเหลือและเคลื่อนย้ายส่งโรงพยาบาลปากช่องนานาต่อไปจากการสอบถามเพื่อนร่วมงานผู้บาดเจ็บเล่าว่า นายดังกล่าวทำงานที่นี่มานานแล้วก่อนเกิดเหตุก็ทำงานปกติแต่ไม่รู้ว่าพลาดอีท่าไหนทำให้ข้อ ต่อลูกหมากปั่นขากางเกงเข้าไปและดึงเอาขาของผู้บาดเจ็บเข้าไปทำให้ถูกปั่นจนขาขาดซึ่งเมื่อเห็นนาย คนงานดังกล่าวกระเด็นออกมาและร้องไห้ตนจึงโทรศัพท์ตามเจ้าหน้าที่มาช่วยเหลือดังกล่าวซึ่งขณะนี้อาการปลอดภัยแล้ว